เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการเกมอย่างว่า EP ที่ 25 กันแล้วนะครับ ก็หลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยก็จะเป็น ในแบบโรงเรียนใช่ไหมซึ่งใน EP นี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในแบบเดียวกันนะ แต่ว่าผมมองว่าเกมนี้รู้สึกจะดีกว่า EP ที่แล้วหน่อยหนึ่งนะ ซึ่งมันมีหลายเหตุการณ์นะครับ หลายเหตุการณ์มากเลยที่แบบ ทำให้เรา ตื่นเต้นตื่นตระหนกไปหมดเลยอะ <laughs> เอาจริงๆนะก็สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับ EP นี้นะที่ผมจะมาสอนนะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้สอนโหลดแล้วนะทุกคนต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมจะไม่ได้สอนโหลดแล้วนะ ก็เนื่องจากว่าผมยังทดสอบอยู่นะครับว่าการไม่สอนโหลดเนี่ยจะช่วยลดการติดเหลืองได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาลองดูกันสัก 2-3 EP เนาะก็การโหลดก็ไม่ยากครับ ให้เราไปที่ ไปโหลดได้ที่คอมเมนต์เลยนะเดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เกมนี้ก็ขอบคุณที่ มีคนเขาเรียกว่าอะไรเกมนี้ที่จริงเนี่ยมีน้องๆนะครับ แนะนำมาให้นะ น้องๆใน ช่องนะครับ ก็เขาบอกว่าเกมนี้ดีมากเลย ซึ่งผมก็เล่นดูแลดีมากเลย โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ผมจะมาให้คะแนน จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาให้คะแนนไปพลางๆนะ ซึ่งผมก็ไปรวบรวมข้อมูลอะไรมันต่างๆ แล้วหลังจากการเล่นมานะครับ ซึ่งเอาในส่วนของเนื้อเรื่องก่อนเลยนะ เนื้อเรื่องเนี่ยผมให้แบบดีมากแบบถ้าเทียบเป็นคะแนนผมให้10 เต็ม 10 เลยนะครับ คือเนื้อเรื่องดีมากเลยเนื้อเรื่องมันมีหลากหลายเหตุการณ์นะครับ เนื้อเรื่องแบบ ตื่นเต้นอยู่ตลอดเลยนะ ซึ่งเราก็อย่างว่านะครับ เราจะใช้ชีวิตในโรงเรียนและส่วนใหญ่นะสำหรับเกมเนี้ยก็เจอตั้งแต่ คุณครูเจอตั้งแต่เพื่อนๆนะครับ ที่แบบ แต่งตัววาบหวิวมากเลยอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งมันจะเป็นแบบแนวๆแบบ เขาเรียกว่าอะไร โรงเรียนในญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนคิดภาพออกไหมคือการแต่งตัวของโรงเรียนในญี่ปุ่นเขาจะสไตล์นั้นเลยนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันนะในสำหรับเกมนี้คือได้แบบนั้นเลยนะครับ ซึ่ง ในเหตุการณ์ต่างๆก็ตื่นเต้นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์กับครูเอยหรือเพื่อนๆเราเอยหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวเราด้วยนะครับ ซึ่งก็ลองไปเล่นกันดูนะแล้วอย่าลืมเล่นแบบมีสตินะ นะครับ ก็จะมาว่าถึงในส่วนของเรื่องภาพต่อนะครับ เรื่องภาพเนี่ยผมพูดเลยว่าคล้ายๆกับ EP ที่แล้วนะคล้ายๆกับ EP ที่ 24 นะครับ แต่ว่าผมว่า EP เนี้ยทำออกมาได้ดีกว่านะ เพราะว่า เขาให้รายละเอียดที่แบบ แบบ อันนี้ต้องไปดูผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่ามีความละเอียดกับคมชัดมากกว่า EP ที่แล้วเนาะซึ่งก็อาจจะดูแบบ ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะ ตัวการ์ตูนเองเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะครับ ไม่เชื่อลองไปเล่นดูนะไอ้ที่ทุกคนเห็นนี่อาจจะยังไม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่อ่านหรอกคือมันยังไม่ทั้งหมดโอเคไหมทุกคนต้องไปดูเองว่าจะเจอใครบ้างนะครับ ในส่วนของเรื่องเสียงครับ เสียงเขาก็ทำออกมาได้ดีนะ ก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะให้ ประสบการณ์ทางเสียงได้อย่างดีนะครับทางอารมณ์ต่างๆนะเช่นแบบเหตุการณ์เรากำลังแบบอยู่ในช่วงที่แบบกำลังหน้าสิ่วหน้าขวานอะไรเงี้ยก็มีเสียงเอฟเฟกต์ออกมาให้เราได้รู้สถานการณ์นั้นๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ตกใจสถานการณ์กลัว หรือสถานการณ์แบบ love กำลังรักใครอยู่อะไรแบบนี้นะครับก็ทำออกมาได้ดีมากนะครับ ซึ่ง ผมลืมบอกเลยว่า ไอ้เรื่องของ cutscene นะคือน้องคนนี้เขาบอกว่าโอเคมีฉาก cutscene อยู่นะครับแต่ว่าผมยังไม่เห็นนะอันนี้ก็ลองไปดูนะครับว่า มันจะไปเจอตรงที่ไหนนะครับผมว่าก็น่าจะมีแหละนะครับแต่ต้องเล่นไปไกลๆนิดนึงนะซึ่งของผมเองเนี่ยก็แบบเพิ่งเล่นนะครับเล่นยังไม่ไกลมากนะก็เอามาให้คุณผู้ชมดูก่อนเนาะ แล้วในส่วนของเรื่อง gameplay นะครับ gameplay เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีนะคือเล่นง่ายนะครับไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะก็ถือว่า แบบเล่นง่ายเลยนะครับสำหรับคนที่แบบชอบอะไรง่ายๆเนี่ยผมว่าตอบโจทย์เลยคือผมคนหนึ่งแล้วที่ตอบโจทย์สำหรับเกมนี้นะครับมันเล่นง่ายดีมันไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากนะครับแต่ก็อาจจะมีแบบยากๆบ้างในบางครั้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของการท้าทายนะครับก็ ทำออกมาแบบค่อนข้างท้าทายนะด้วยที่ว่าคำตอบของเราเนี่ยก็มีผลต่อ รูปเกมไปด้วยนะครับซึ่งอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับแต่ส่วนมากก็มีนะเพราะฉะนั้นการเลือกคำตอบก็จะมีผลต่อเนื้อเรื่องไปด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะมีผลไม่มากก็น้อยนะอันนี้ทุกคนก็ต้องลอง ไปเล่นลองไปเลือกคำตอบดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อเนาะ แล้วในส่วนของคะแนนรวมทั้งหมดนะครับที่ผมเล่นมาเนี่ยผมให้คะแนนเกมเนี้ย เกือบเต็ม10เลยผมพูดเลยผมให้ 9.5 แล้วกันนะครับก็ ให้อยู่ในระดับที่คลาส S เลยนะซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับดีกว่า EP ที่แล้วนะครับก็ ต้องบอกว่า love เลยเกมนี้นะครับสนุกดีนะซึ่งเราเจอกับมากหน้าหลายตาด้วยนะครับก็ถือว่าท้าทายสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการให้คะแนนใน EP นี้ในเกมนี้นะครับก็สนุกมากๆเลยนะ อย่าลืมไปโหลดเล่นกันล่ะนะครับก็สำหรับไฟล์ใน Android เนี่ยก็เกือบๆ2กิกเนาะสำหรับ Windows เองก็4กิกกว่าๆนะครับซึ่งก็ใหญ่หน่อยเนาะสำหรับ Windows เองก็น่าจะเข้าใจนะว่าถ้าเป็นบน PC แล้วเนี่ยการ render ภาพก็จะใหญ่ก็จะสูงขึ้นนะครับก็เลยอาจจะทำให้ตัวไฟล์เกมเนี่ยใหญ่ขึ้นไปด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน EP ที่ 26 นะครับว่าจะเป็นเกมอะไรซึ่งผมก็ทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับสนุกแน่นอนนะ ส่วนนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ